เป็นเรื่อง คล็อปป์อาจโดน เอฟ เอ ลงโทษหลังตะคอกใส่ผู้ตัดสินในเกม ลิเวอร์พูลเปิดบ้านเฉือนชนะสเปอร์ ก็เป็นประเด็นร้อนแรงนะครับที่เยอร์เกน คล็อปป์กุนซือจอมแอคชั่นของลิเวอร์พูลอาจถูก เอฟ เอ ลงโทษจากกรณีวิจารณ์พอล เทียร์นี่ผู้ตัดสินหลังจบเกมที่เฉือนชนะท็อตแนมฮอตสเปอร์แบบสุดมันเมื่อ สี่สาม เมื่อคืนนี้นะครับลิเวอร์พูลนำห่าง สามศูนย์ ตั้งแต่ สิบห้า นาทีแรก แต่ก็ถูกสเปอร์ฮึดตามตีเสมอ สามสาม ก่อนที่ดิโอโก้ โจตาตัวสำรองลงมาทำประตูชัยในนาทีที่ เก้าสิบสี่ อย่างไรก็ตามในขณะที่เหล่านักเตะกำลังฉลองประตูชัยอยู่นั้น คล็อปป์ก็ฉลองด้วยการตะคอกใส่จอร์จ บูธผู้ตัดสินที่สี่ จนตัวเองโดนใบเหลืองจากเทียนี่ คล็อปป์ให้สัมภาษณ์ในภายหลังนะครับว่า ทำไมพวกเขาถึงเป่าว่าโมฮัมเหม็ด ซาลาห์ฟาวล์เรามีประวัติกับพอล เทียนี่ ผมไม่รู้จริงๆว่าเขามีอะไรกับเรา เขาบอกไม่มีปัญหาแต่นั่นไม่เป็นความจริงเสียเลย การที่เขามองผม ผมไม่เข้าใจ ในอังกฤษไม่มีใครต้องชี้แจงสถานการณ์เหล่านี้ มันยุ่งยากและเข้าใจยากจริงๆ การเฉลิมฉลองของผมเกินเหตุ ซึ่งก็ยุติธรรม แต่สิ่งที่เขาพูดกับผมเมื่อเขาแจกใบเหลืองให้ผมนั้นไม่โอเคเลย ก็เป็นบทสัมภาษณ์ของเยเกน คล็อปป์นะครับ ก็เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับการที่เจเกน คล็อปป์ออกแอคชั่นมากเกินไปนะครับ จนทำอาจนอาจทำให้ เอฟ เอ ลงโทษเจเกน คล็อปป์นะครับ ก็คอมเมนต์มาได้นะครับ ขอบคุณครับ